YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สี่ ม .ห้า ม .หก ก็คืออัปโหลด สี่ อัปโหลด ห้า และก็อัปโหลด หก นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ เล่มสองหน้าที่ หนึ่งร้อย แล้วนะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลย Be going to ตรงนี้นะครับ ลูกๆตั้งใจเรียนหน่อยนะ ระหว่าง be going to กับ will ใช้ต่างกันอย่างไร Be going to ก็คือ be ในที่นี้คือ verb to be นะครับนะเราต้องแทนค่าด้วย is am are was were be been นะครับคำว่า be ในที่นี้ แล้วตามด้วย going to ทั้ง สาม ตัวนี้แปลว่าจะนะครับนะ แปลว่าจะนะครับนักเรียนจำไว้เลยนะครับคำสั่ง A ก็บอกว่าให้ read the dialogue ให้อ่านบทสนทนาข้างล่างนี้ below ด้านล่างนี้ and underline และให้ขีดเส้นใต้ all the example ตัวอย่างทั้งหมด of be going to ในการใช้คำว่า be going to ดังนั้นประโยคแรกนะครับเอมมี่สนทนากับเบนเอมมี่บอกว่า we are going to คุณครูบอกว่า be ก็คือ verb to be ดังนั้นก็คือคำว่า are นะครับนะ are going to นะครับ ก็ขีดเส้นใต้เลย เดี๋ยวคุณครูขีดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะให้แปลว่าจะ พวกเราจะไปเที่ยวประเทศไทยในฤดูร้อนเบนก็เลยตอบว่า are you going to stay in hotel เห็นไหมครับ are เป็นประโยคคำถามนะครับนะแทนคำว่า be แล้วก็ going to นะครับ แปลว่าจะ คุณจะไปพักที่โรงแรมใช่หรือไม่ เอมี่ก็บอกว่า no we aren't ไม่เราไม่ได้พักที่โรงแรม แต่ we are going to take a tent แต่เราจะนะครับไม่แปลว่าจะนะ เห็นไหมครับ we ต้องคู่กับ are นะครับนะเพราะ we เป็นพหูพจน์ เราจะไป take a tent ก็คือไปพักที่เต็นท์นะครับ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่า are going to นะครับให้ขีดเส้นใต้คำว่า are going to นะครับ are going to ส่วนตรงนี้นะครับเบนตอบว่า with all your clothes ถ้าคุณไปพักเต็นท์นะครับ คุณต้องนำเสื้อผ้าไปเยอะแยะนะครับ all ทั้งหมดนำเสื้อผ้าไปมากมาย books นะครับนำหนังสือไปอ่านแหมคนฝรั่งนี่เขาเก่งนะครับนะ ถึงจะไปเที่ยวตั้งแคมป์ตั้งอะไรก็ต้องเอาหนังสือไปอ่านนะครับ camera นะครับที่ลืมลืมไม่ได้นะครับ กล้องถ่ายรูป and tent และก็ไปตั้งเต็นท์ก็อย่าลืมเต็นท์นะครับนะถ้าลืมเต็นท์นี่ไม่รู้ไปนอนกับอะไรนะครับ You are going to need a big uh, big packet back backpack ตรงนี้ถ้าแปลตามตัวนะครับ แปลว่าคุณจะต้องการนะครับนะถ้าแปลตามตัว you are going to need คุณจะต้องการแต่เราแปลให้เข้าใจง่ายก็คือคุณจำเป็นต้องนะครับนะจำเป็นต้องนำ backpack นะครับ backpack แปลว่ากระเป๋าสะพายหรือกระเป๋าสัมภาระที่จะต้องนำไปเพื่อไปท่องเที่ยวนะครับ เรียกว่า backpack แล้วก็เป็น backpack ที่ใหญ่มากๆนะครับ เพราะสิ่งเพราะสิ่งของเยอะแยะ นี่คือทุกคำศัพท์ที่แปลให้เมื่อกี้นะครับ ทุกประโยคนะครับนะ ทีนี้นักเรียนขีดคำว่า be going to คุณครูเน้นนะครับนะให้แปลว่าจะ แล้วเรามาดูกันว่า be going to นี้ใช้ในกรณีไหนบ้าง ข้อ B นะครับก็บอกว่า read this this question นะครับให้อ่านคำถามคำถามเหล่านี้ about เกี่ยวกับ the dialogue บทสนทนาในข้อ A เมื่อกี้นะครับ and circle the correct answer และก็ให้วงกลมคำตอบที่ถูกต้อง เมื่อกี้ที่ นักเรียนสองคนคุยกันนะครับ ก็ถามว่า when did Amy decide to go to Thailand? เอมมี่ตัดสินใจที่จะไปประเทศไทยเมื่อไหร่ครับ ระหว่างข้อ A before she spoke to Ben ก่อนที่หล่อนจะพูดกับเบน ข้อ B when she was speaking to Ben เมื่อหล่อนกำลังพูดกับเบน นะครับ เอมี่ตัดสินใจก่อน ที่จะพูดกับเบน หรือกำลังพูดกับเบน แล้วก็ตัดสินใจขึ้นมาเลยว่าจะไปเที่ยวเมืองไทยในฤดูร้อน คำตอบก็คือข้อ A นะครับ ก่อน ดังนั้นเราจึงรู้แล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งในการใช้ is going to หรือว่า be going to นะครับ be นี่แทน is am are was were นะครับ แทน verb to be นะครับนะ คือใช้ในกรณีนะครับที่เราคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ว่าเราจะทำอะไรและทำอย่างแน่นอน ให้ใช้ว่า be going to จำไว้เลยนะครับนักเรียนนะ คุณครูไม่ได้เขียนนะ ว่าใช้ในกรณีไหนแต่อธิบายให้ฟังกันสดๆตรงนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับ Why does Ben think she's going to need a big backpack? ทำไมเบนจึงคิดว่านะครับ she ในที่นี้คือเอมี่ต้องนำ backpack กระเป๋าใบใหญ่ไปด้วย ข้อ A because she is going away for a long time เพราะว่าหล่อนต้อง going away นะครับ is going นะครับนะแปลว่าจะจะไปไกลมากๆนะครับ away แปลว่าห่างออกไป และก็ไปเป็นเวลานานนะครับ for a long time ข้อ B นะครับ because เพราะว่า she has a lot of things things นะครับ to take หล่อนนะครับมีสิ่งของมากมายที่จะต้องนำไปนะครับนะ to take ข้อไหนถูกครับนักเรียนที่ติดตามคุณครูสอนมาตั้งแต่เบื้องต้น ข้อ B นะครับนะต้องนำสิ่งของไปมากมาย จบนะครับนี่คุณครูแปลให้ด้านขวามือแล้วนะครับนะสำหรับนักเรียนที่แปลไม่ออก แต่นักเรียนที่แปลออกได้ง่ายเลยนะครับ ไปก็ C ต่อนะครับเขาบอกว่า complete the rules ทำกฎเกณฑ์ให้ถูกต้อง ด้วย the correct option ด้วยเงื่อนไขที่ถูกต้อง อ่าคราวนี้แหละเป็นหลักการหลักการใช้ล้วนๆเลยนะครับนะ We use be going to นักเรียนตั้งใจฟังนะครับ เราใช้ be going to talk about ในการพูดเกี่ยวกับตรงนี้นะครับ ขอให้เลือกนะครับนะตัวแดงสองตัวนี่ ให้นักเรียนเลือก the future นะครับนะแต่คุณครูไม่ได้วงกลมให้ไม่ได้ขีดให้นะครับ เพราะต้องการให้ฟังนะครับนะ เราใช้ be going to เพื่อพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ the future นะครับนะ มันเป็นรูปของ present continuous ก็จริงนะครับ แต่แปลหมายถึงเหตุการณ์ที่คาดการไว้อย่างแน่นอนแล้วในอนาคตนะครับนะ ให้ตอบ the future ไม่ได้เป็น the present เด็ดขาดนะครับนะ นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง we use be going to เราใช้ be going to นะครับ talk about ในการพูดเกี่ยวกับ a decision การตัดสินใจนะครับ ให้ตอบ before นะครับ ก่อน ก่อนถึงเวลาที่จะพูดนะครับ ก่อนเวลาที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้ให้ตัดสินใจมาก่อน เหมือนกับข้อนี้นะครับ เมื่อกี้เนี่ยนะครับ เหมือนกับข้อนี้เห็นไหมครับนะเอมี่ได้ตัดสินใจมาก่อนแล้วว่าจะไปเมืองไทยในฤดูร้อนนะครับ ไม่ใช่มาพูดเอาในในขณะที่กำลังพูดมาตัดสินใจเอาในขณะที่กำลังพูดไม่ใช่นะครับนะ เข้าเคสข้อที่สองนะครับ ใช้ be going to ในกรณีที่นะครับ เราได้ตัดสินใจมาก่อนแล้ว ข้อที่สามเราใช้ be going to นะครับในการพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์นะครับในอนาคต ซึ่ง based on นะครับ based on แปลว่าขึ้นอยู่กับนะครับนะ what we know what ไม่ได้แปลว่าอะไรนะครับ แปลว่าสิ่งซึ่งนะครับ what อยู่หน้าแปลว่าอะไร what อยู่ในแปลว่าสิ่งซึ่ง เกี่ยวกับสิ่งซึ่งเราทราบอยู่ก่อนแล้วนะครับ ว่าเราจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรือเราสามารถมองเห็นนะครับนะครับผมตรงนี้ให้ตอบ at the moment นะครับ at the moment แปลว่าในขณะนั้นนะครับ อย่าไปตอบ in the past นะครับ in the past แปลว่าผ่านมาแล้ว ตอบ at the moment ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะครับ รูปแบบของ be going to ให้เราใช้ประธานนะครับ subject แปลว่าประธานนะครับ บวก verb to be นะครับเช่นประธานเป็น we ก็ใช้ are ถ้าเป็นปัจจุบันนะ แต่ถ้าเป็นอดีต we ก็ต้องคู่กับ were นะครับ แล้วใช้คำว่า going to อย่าลืมเด็ดขาดนะครับคำว่า going to ดังนั้นเมื่อมี going to อยู่แล้วนะครับ สิ่งตัวแดงๆตัวนี้ที่เราจะตอบนะครับนะ ก็ต้องตอบตรงนี้นะครับ ต้องตอบ verb infinitive without to นะครับ ตอบตัวนี้เดี๋ยวคุณครูวงกลมให้เลยดีกว่าตรงนี้ ตอบตัวนี้นะครับ นั่นก็หมายความว่ามันมี to อยู่แล้วนะครับ ก็ต้องตามด้วย verb infinitive นะครับ แปลเป็นไทยแปลว่า verb ช่องหนึ่งครับ แล้ววงวงเล็บนะครับ infinitive without to ก็คือช่องหนึ่งไม่มี to จะมี to ได้อย่างไรล่ะครับ ในเมื่อมันมี to อยู่แล้วนะครับนะไม่ต้องใส่ to ก็ไปอีก สรุปก็คือประธานบวก verb to be บวก going to แล้วก็บวกด้วยกริยาช่องหนึ่งที่ไม่ต้องมี to อีกแล้วนะครับ จบนะ โอเคไปต่อครับ ทีนี้มาดูหลักการใช้ will นะครับ will will แปลว่าจะเหมือนกันนะครับ มาดูนะครับระหว่าง will กับ going to ใช้ต่างกันอย่างไร ข้อ D ก็บอกว่า underline นะครับให้ขีดเส้นใต้ all example นะครับ ตัวอย่างทั้งหมด for uh, of going to ในการใช้ going to หรือใช้ will นะครับนะสองตัวนะ in the dialogue ในบทสนทนา เพราะฉะนั้นในบทสนทนานี้ตรงไหนใช้ be going to ก็ขีดเส้นใต้เลยนะครับ ตรงไหนใช้ will ก็ขีดเส้นใต้ ประโยคแรกนะครับ I am going to ก็คือ be going to นะครับ take this backpack on holiday ฉันจะนะครับนะ be going to แปลว่าจะ ฉันจะนำนะครับกระเป๋าใบนี้นะครับ ไปเที่ยวในวันหยุดยาว คุณแม่ก็เลยบอกว่า I will help you pack it เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยแพ็คกระเป๋าให้นะ แต่คุณแม่ใช้คำว่า I will นะครับนะนักเรียนขีดเส้นใต้คำว่า will แต่คุณครูขีดหมดเลยนะครับ เพราะคุณครูสอนใช้เทคนิคแบบนี้นะครับนะ แต่เวลานักเรียนขีดให้ขีดคำว่า am going to นะครับ แล้วก็ขีดคำว่า will ตัวเดียวนะ ตัวอื่นไม่ต้องไปขีดนะครับ แบ็กกี้ก็เลยบอกว่า thanks ขอบคุณค่ะหรือขอบคุณครับคุณแม่แหมแบ็กกี้นี่น่าจะผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้นะ น่าจะผู้หญิงมากกว่านะ คุณครูก็เลยใส่คำว่าครับก็ได้ค่ะก็ได้แล้วแต่ผู้หญิงผู้ชายนะ Will you ride me to the station too? นักเรียนจำให้ดีนะครับคำว่าขับรถเนี่ยนะครับนะเขาใช้คำว่า drive me นะครับนะก็คือขับรถไปส่งฉันนะนำฉันไปส่งนะครับ ถ้า drive you นะครับ ก็ขับรถนำคุณไปส่งนะที่นั่นที่นี่นะครับ ไม่ได้แปลว่าขับฉันขับคุณนะครับนะ drive me นี่ไม่ได้แปลว่าขับฉันนะครับนะก็คือขับรถไปส่งฉัน แล้วคุณแม่ขับรถไปส่งหนูที่สถานีด้วยได้ไหมนะครับ ได้ไหมครับได้ไหมคะ คุณแม่บอกว่า yes ได้แน่นอนแต่ what time is your train? แต่รถไฟของหนูนั้นออกกี่โมงล่ะนะครับ Your dad will need the car at nine เพราะว่าคุณพ่อนะครับจำเป็นจะต้องใช้รถเวลา เก้าโมง will นะครับ ตรงนี้ขีดเส้นใต้คำว่า will เบกกี้ก็บอกว่ารถไฟออก แปดโมงค่ะคุณแม่ but แต่ว่า I think I will need to arrive a bit easier แต่ฉันคิดว่านะครับฉัน need to นะครับจำเป็นต้องไปถึงนะครับ a bit easier คือไปถึงก่อนสักนิดหนึ่งนะครับนะ คุณแม่ก็บอกว่าโอเค ไม่เป็นไรลูก that should be fine เออ อย่างนั้นแหละดีแล้วลูกนะ แปลว่าอย่างนั้นนะครับ that should be fine อย่างนั้นแหละดีแล้วจัดการได้อย่างรอบคอบดีนะครับ ไปก่อน เบกกี้ก็เลยบอกว่า I am feeling a bit scared แต่คุณแม่ครับคุณแม่คะ ฉันรู้สึกกลัวนิดหน่อยนะ a little bit scared แปลว่ากลัว กลัวเกี่ยวกับอะไรครับ about going away going away แปลว่าออกไปไกลจากบ้านนะครับ ออกไปไกลบ้าน on my own แปลตามคำศัพท์ on แปลว่าบน my แปลว่าของฉัน own แปลว่าของตัวเอง แต่แปลเข้าใจนะครับ on my own <laughs> แปลว่าไปคนเดียวนะครับนะนักเรียน ฉันรู้สึกกลัวนะครับ คุณแม่นะครับคุณแม่เพราะว่าฉันต้องไปไกลบ้านและไปคนเดียวด้วย แม่มัมคุณแม่นะหนูต้องไปคนเดียว คุณแม่ก็เลยบอกว่า don't worry อย่ากังวลไปเลยลูก you will have a great time คุณมีช่วงเวลาที่ดีๆแล้วนะครับ จงจับจงฉกฉวยเอาไว้นะครับ อย่าไปกลัวเลยนะลูก จบนะครับนะ ตรงนี้ก็คือต้องการให้นักเรียนดูคำว่า be going to และคำว่า will นะครับ มาดูกฎไวยากรณ์กันนะครับ ว่าใช้ต่างกันอย่างไร Match นะครับ sentence ให้จับคู่ประโยคข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สี่ กับ A ถึง D นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ I will help you backpack uh, uh, I will help you pack it pack it แหมเอ๊ะคุณครูทำไมอ่านผิดอ่านถูกวันนี้ หรือใกล้จะจบแล้วเลยงงนิดหนึ่ง ฉันจะช่วยคุณในการ pack it แพ็คมันนะครับ จะคู่กับข้อไหนครับ ก็จะคู่กับข้อ B นะครับนะคู่กับข้อ B คู่กับข้อ B ยังไงครับ ก็คือเราใช้ will นะครับนะ will ในประโยคนี้นะครับ ในประโยคเนี่ย I L L เนี่ยนะครับ ย่อมาจาก will ฉันจะช่วยคุณในการทำมันแพ็คมัน ก็คือเราใช้ will ในการพูดเกี่ยวกับการตัดสินใจนะครับ ที่กระทำขึ้นมาในขณะที่กำลังพูดอยู่ เห็นไหมครับ เพราะ be going to นั้นจะใช้ก่อนที่ตัดสินใจจะไปทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ จะใช้ be going to ก็ต่อเมื่อเราตัดสินใจไว้ก่อนแล้ว แต่ถ้าเรามาตัดสินใจเอาในขณะที่กำลังพูดนะครับ ให้ใช้คำว่า will นี่เห็นข้อแตกต่างแล้วนะครับนะ ระหว่างการใช้ be going to กับ will ข้อที่สองไปต่อครับ คุณพ่อของคุณจะใช้รถเวลาเก้าโมงนะครับ ใช้คำว่า will อีกเหมือนกัน ดังนั้นก็จะคู่กับข้อ D ครับ ก็คือเราใช้ will ในการพูดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะข้อเท็จจริงก็คือคุณพ่อนะครับต้องใช้รถเก้าโมง ดังนั้นนะครับนะก็เลยใช้คำว่า will จบนะข้อที่สอง will ใช้ในเหตุการณ์ที่เป็นข้อเท็จจริงในอนาคตนะครับข้อที่สามครับ I think I will need to arrive a bit easier ฉันคิดว่าฉันจะต้องไปถึงหรือมาถึงนะครับก่อนเล็กน้อย ดังนั้นเราใช้ will ในกรณีที่ข้อที่สามนะครับ คือในกรณีข้อ A นะครับ ในกรณีที่เราใช้ร่วมกับคำกริยาเหล่านี้นะครับ ก็คือคำว่า like คำว่า think คำว่า know คำว่า be sure คำเหล่านี้นะครับ ให้ใช้คู่กับ will นะครับ จบนะ ไปต่อข้อที่สี่ ข้อสุดท้าย We will have a great time พวกเราจะมีเวลา you นะครับตัวทีครับ you will have a great time คุณจะมีช่วงเวลาที่ดีๆ นั่นก็หมายความว่านะครับข้อสี่นะครับ เราใช้ will สำหรับการคาดการณ์นะครับนะ prediction การคาดการณ์เกี่ยวกับอนาคต วงเล็บก็คือ when we say what we think will happen when เราเมื่อนะครับ เมื่อเราพูดนั้นนะครับ เราคาดการณ์รู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็คือประโยคว่าเราคุณจะมีเวลาช่วงดีๆนะครับ นั่นคือเขาคาดการณ์ไว้แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้ใช้คำว่า will นะครับอันนี้คุณครูอธิบายตามตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวนักเรียนเรียนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณครูจะทำคลิปต่างหากขึ้นมานะครับนะว่าจะแยกให้เห็นชัดเจนระหว่าง be going to กับ will นี่ใช้ต่างกันอย่างไร ตอนนี้เราเรียนตามตัวอักษรภาษาอังกฤษไปก่อนนะครับ มาทำแบบฝึกหัดกันดูนะครับ ว่าจะใช้ will หรือใช้ be going to นะครับนะ ให้ complete ได้ทำนะครับ dialogue บทสนทนาให้สมบูรณ์นะครับด้วย correct form นะครับ คือรูปแบบที่ถูกต้องของคำว่า will และก็ be going to นะครับ ซึ่งค่อนข้างอาจจะยากนิดหนึ่งนะครับนะ ในการที่จะแยกแยะโดยการใช้คำกริยาในวงเล็บนะครับ มาดูกันครับ ตรงนี้คุณครูเฉลยให้เลยนะครับนะ เพราะนักเรียนจะได้รบกวนนักเรียนช่วยฟังด้วยนะครับนะจะได้เข้าใจได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ A กับ B สนทนากันนะครับ A บอกว่า I'm going to watch my favorite team play tonight ฉันจะนะครับใช้ be going to นะครับ จะไปดูนะครับทีมที่ชื่นชอบของฉันเล่นคืนนี้ อาจจะเป็นทีมฟุตบอลหรือทีมบาสเกตบอลหรือทีมอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ B ก็เลยบอกว่า do you think they will win แล้วคุณคิดว่าพวกเขาจะชนะหรือเปล่า นะครับ ถ้านักเรียน อธิบายนะครับเออถ้าให้ครูอธิบายนะครับนะ I am going to ใช้ be going to กับเหตุการณ์ที่คาดการเอาไว้ในอนาคตอันใกล้นะครับ ว่าคืนนี้จะไปดูทีมแข่งขัน แต่เราใช้ will นะครับในกรณีที่นะครับนะเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นนะครับนะจะเกิดขึ้น ซึ่งเราไม่ได้คาดการไว้ก่อน นะครับไม่รู้ว่าแพ้หรือชนะหรือชนะนะครับ เราก็คาดการเอาไว้เป็น prediction นะครับ ใช้คำว่า will เข้าใจยังครับ เพราะเรายังไม่รู้ว่าเกิดขึ้นจะแพ้หรือจะชนะก็ยังไม่รู้นะครับ แต่ถ้าจะไปดูนี่คาดการไว้แล้วนะครับนะ ว่าไปแน่นอนนะครับ ใช้ be going to โอเคไหมครับ พอเข้าใจนะครับนะตรงนี้ความแตกต่าง ระหว่าง be going to กับ will พอมาข้อที่สองนะครับ A คุยกับ B A บอกว่า look at those black clouds in the sky ให้ดูที่ก้อนเมฆเหล่านั้นนะครับที่ทึอ่า ที่ครึ้มนะครับที่มืดดำครึ้มอยู่นะครับในท้องฟ้า B ก็เลยว่า I know ฉันทราบดี it is going to rain very soon ฝนก็จะตกในไม่ช้านี้ เห็นไหมครับ คือมันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะครับเมฆครึ้มในท้องฟ้านั่นก็คือเป็นข้อเท็จจริงที่จะต้องฝนจะตกแน่นอน ดังนั้นก็คือเป็นการคาดการณ์ได้เลยก็ให้ใช้ be going to เข้าใจตามนี้เลยนะครับ นะให้ใช้ be going to ข้อที่สามครับผม A บอกว่า we are going to your favorite restaurant tonight คืนนี้นะครับเราจะไปภัตตาคารที่ชื่นชอบของคุณ อันนี้ก็อธิบายเหมือนข้อแรกเลยนะครับ คือคาดการไว้แล้วว่าจะไปคืนนี้ B ก็เลยตอบว่า yes ใช่เลย ฉันจะไป and I have already decided และฉันได้ตัดสินใจอย่างเรียบร้อยแล้วว่า what I want ฉันต้องการจะรับประทานอะไร I am going to order the steak เห็นไหมครับ ตั้งใจคาดการไว้แล้วก็เลยใช้ be going to นะครับ I ก็ต้องคู่กับ am going to order ฉันจะสั่งสเต็กนะคาดการไปแล้วนะครับไปแน่นอน และจะสั่งสเต็กแน่นอน เลยใช้ be going to ข้อที่สี่ครับ A บอกว่า oh no โอ้ไม่ I want to buy this ice cream ฉันต้องการที่จะซื้อไอติมนะครับ ก้อนนี้หรือ กล่องนี้นะครับ this แปลว่านี้ but แต่ว่า I don't have any money แต่ฉันไม่มีเงินเลย นะครับ ฉันต้องการที่จะทำสิ่งนี้ต้องการซื้อไอติมนี้ แต่ฉันไม่มีเงินเลย นะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับนะ แล้วไม่รู้จะได้ซื้อหรือเปล่านะครับ ยังไม่แน่นอน B ก็เลยตอบว่า don't worry อย่ากังวลไปเลย I will buy ฉันจะซื้อให้เอง I will buy it for you ฉันจะซื้อให้คุณเอง เห็นไหมครับ ไม่ได้คาดการณ์มาก่อน ดังนั้นนะครับนะ เขาเต็มใจที่จะช่วยก็เลยใช้ will พอเข้าใจนะครับนะ ข้อที่ ห้า ครับ Good evening สวัสดีตอนเย็น What would you like to order? คุณอยากจะสั่งอะไร B ก็เลยเอออาอยู่นิดหนึ่งนะครับ แล้วบอกโอเค ฉันจะสั่งทูน่าพาสต้านะครับ คือจะสั่งในเหตุการณ์อนาคตอันใกล้ที่ไม่ได้คาดหวังเอาไว้ก่อนนะครับนะจะสั่งอะไรก็ได้นะครับ ตอนนั้นอยากขึ้นมาก็อยากกินทูน่าพาสต้าทูน่าก็เลยบอก I will นะครับ ใช้ will พอเข้าใจนะครับนะ ข้อสุดท้ายท้ายสุดครับ Come in มานี่สิ I am going to make coffee อันนี้ตั้งใจไว้แล้ว ใช้ be going to ฉันจะทำกาแฟนะครับ B ก็เลยบอกว่า I can't, I am afraid ฉันเกรงว่าฉันจะไปช่วยทำให้ไม่ได้นะ เพราะ I am going to play tennis with Rick เพราะฉันตั้งใจไว้แล้วนะครับนะคาดการไว้แล้วว่าจะไปเล่นเทนนิสกับริก โอเคไหมครับ คงจะเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ในการทำแบบฝึกหัดว่า be going to ใช้กับเหตุการณ์ที่เราคาดการไว้ในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอนแล้วนะครับ และ will ใช้กับเหตุการณ์ที่เรายังไม่ทราบว่าสิ่งนั้นเราจะทำหรือไม่ทำหรือมันจะเกิดหรือไม่เกิดให้ใช้ will เพราะเราไม่ได้คาดการไว้ก่อนนะครับ เรามาพูดเอาในขณะที่กำลังกระทำนั้นนะครับ จบนะครับนะสำหรับแบบฝึกหัดตรงนี้มาดูต่ออีกนิดหนึ่งเขาบอกว่าให้ match ข้อ หนึ่ง ข้อ หก กับข้อ A ถึงข้อ F นะครับ ข้อ หนึ่ง นะครับก็บอกว่า the doorbell ringing ก็คือระฆังที่ประตูนะครับ หรือว่ากระดิ่งนะครับ ได้สั่นขึ้นได้ดังขึ้นนะครับ ให้คู่กับข้อ D นะครับ ก็คือ I will answer it ฉันก็จะไปตอบมันก็คือจะไปตอบรับนะครับนะว่าใครมาสั่นระฆังที่หน้าประตูนั่นเอง ข้อ สอง นะครับ Our team is playing badly ทีมของเรานั้นกำลังเล่นอย่างแย่เหลือเกินนะครับนะ badly ดังนั้นให้คู่กับข้อ A นะครับ Oh no นะครับ they are going to lose พวกเขาน่าจะเล่นแพ้แล้วล่ะนะครับนะเพราะว่าเล่นแย่เหลือเกิน ข้อที่สามครับ I got up late ฉันตื่นนอนสายแล้วนะครับนะ ดังนั้นนะครับก็จะคู่กับข้อ สี่ I'm going to miss the bus ฉันต้องพลาดรถบัสรถโดยสาร ฉันไปขึ้นรถโดยสารไม่ทันแน่นอนเลยนะครับ วันนี้ตื่นสาย ข้อสี่ครับ I'm worried about the test ฉันมีความกังวลใจเกี่ยวกับข้อสอบเหลือเกินนะครับ ก็จะคู่กับข้อ F นะครับ ก็คือ don't worry อย่ากังวลไปเลย I'm sure you will pass ฉันมั่นใจนะครับว่าคุณจะสามารถสอบผ่านได้ เป็นการให้กำลังใจนะครับ ข้อที่ ห้า ครับ I'm going to post a letter now ฉันต้องการที่จะไปส่งจดหมายนะครับนะก็ว่า post a letter now นะครับ ตอนนี้นะครับ หรือสมัยนี้ก็อาจจะไปโพสต์จดหมายลงไปใน Facebook หรือในแพลตฟอร์มอะไรก็ได้นะครับนะ ก็เลยคู่กับข้อ E นะครับ นั่นก็คือ I will take it I'm going to pass the post office today อ๋อในที่นี้นะครับก็คือไปส่งจดหมายเลยนะครับนะไม่ได้มาโพสต์ในอินเทอร์เน็ตเหมือนสมัยนี้นะครับนะ ฉันจะไปส่งจดหมายนะครับ คนนี้ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะไปส่งให้นะครับนะ I will take it เนี่ยแปลว่าฉันจะไปส่งให้เพราะว่า I am going to pass the post office today เพราะฉันจะนะครับผ่านนะครับ pass ผ่าน ฉันจะผ่านหน้าไปรษณีย์พอดีเลย เดี๋ยวฉันไปส่งให้ ไปข้อสุดท้ายท้ายสุดครับ The teacher looks angry คุณครูนั้นกำลังโมโหอยู่นะครับ look เป็น linking verb นะครับ เป็นกริยาเชื่อม ไม่ต้องแปลนะครับว่าดู นะครับ แปลว่าคุณครูกำลังโกรธกำลังโมโห นะครับ เหลือข้อเดียวนะครับ ดังนั้นข้อ B นะครับ he is going to shout at us is going to หรือว่า be going to นะครับ แปลว่าจะ นะครับ คุณครูกำลังโกรธนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวท่านอาจจะนะครับ shout at us ท่านอาจจะตวาดใส่พวกเราก็ได้นะครับนะ คุณครูแปลว่าตวาดใส่พวกเรานะครับ จบเลย และแล้วก็จบนะครับ หน้าที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ครูนันก็เตรียมเอกสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับนะตอนนี้ที่ท่านผู้ชมกำลังดูไลฟ์สดอยู่สองท่านนะครับ หรือครูท่านผู้ชมที่มาดูในภายหลังก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดมีน้ำใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับ วันนี้จบแค่นี้ก่อนครับ ผมสวัสดีครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.